ต่อไปก็จะเป็นการลงมติเพื่อรับหลักการหรือไม่รับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายงบประมาณประจำปี 2567 ครับ ก่อนจะ <coughs> ลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมครับขอเชิญท่านสมาชิก ที่ยังไม่ได้อยู่ในห้องโปรดเข้ามาในห้องครับ สำหรับท่านสมาชิก ที่เข้ามาอยู่ในห้องแล้ว โปรดใช้สิทธิ์แสดงตนครับ ครับเราจะรอจนสมาชิกเข้ามาขณะนี้กำลัง ทยอยเข้ามานะครับ
ท่านประธานครับกรวีสารคำ004แสดงตนครับ
เชิญครับ ครับเจ้าหน้าที่จดด้วยนะครับ
ท่านประธานครับนพดล177แสดงตนครับ
ครับเจ้าหน้าที่จดด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว มีปัญหาเรื่องกดบัตรแสดงตน โปรดใช้เสียงเพื่อให้ ได้จด ท่านสมาชิกที่แสดงตนครับ เชิญสมาชิกที่เพิ่งเข้ามา ได้โปรดกดบัตร แสดงตนนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ยุทธการรัตนามาศ291แสดงตนครับ
ครับ291นะครับแสดงตนครับ เชิญครับพี่ท่านสมาชิก ท่านใด ยังไม่ได้แสดงตนบ้างครับ ครับกำลังเข้ามา กำลังเข้ามา
ท่านประธานครับฉัตรสุภัทรวณิช066แสดงตนครับ
ครับเชิญครับ ครับ066แสดงตนครับ ครับ เข้ามาแล้ว ท่านผู้ใดยังไม่แสดงตนบ้างครับ
ท่านประธานครับวุฒิพงษ์นามบุตร357แสดงตนครับ
357แสดงตนนะครับเจ้าหน้าที่จดไว้ด้วยครับ ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าไม่มี <coughs> ผู้ใดขอแสดงตนผมขออนุญาตปิดการแสดงตนนะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่แจ้งผลครับ รวมคนที่ไม่สามารถจะ กดบัตรได้อีกกี่ท่านเดี๋ยวท่านรวมมาด้วยครับ ตอนนี้จำนวน490นี้ยังไม่รวม เอาครับ ตอนนี้ผู้มาแสดงตน ตามเครื่องนะครับ490 แล้วก็แจ้งที่ไม่สามารถจะใช้เครื่องได้อีก5ท่านนะครับรวมแล้ว มีสมาชิก เข้าประชุมเพื่อแสดงตนทั้งหมดนะครับ495ถือว่า ครบองค์ประชุมนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไป ผมจะขอถามมติจากที่ประชุมว่า จะรับหลักงานแห่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 หรือไม่ ท่านสมาชิกท่านใด เห็นว่าสมควรรับหลักการ ขอได้โปรดกดปุ่ม เห็นด้วยนะครับ ท่านผู้ใดเห็นว่า ไม่สมควรรับหลักการ โปรดกดปุ่ม ไม่เห็นด้วยนะครับ ท่านผู้ใดเห็นว่า ควรงดออกเสียงโปรด กดปุ่มงดออกเสียงครับเชิญครับ ท่านผู้ใดที่มีปัญหาก็เดี๋ยวแจ้งมาครับ ทีละท่านนะครับ
ท่านประธานครับผมนพดลปัทมะเห็นด้วยครับ177ครับ
177ครับ
ท่านประธานครับฉัตรสุภัทรวณิช066ไม่เห็นด้วยครับ
ครับ066นะครับ ครับเชิญครับ มีท่านผู้ใดไม่สามารถจะยังไม่ได้ลงมติครับ ลงมติเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับขอให้เจ้าหน้าที่แสดงผลการลงคะแนนนะครับ มีผู้เดี๋ยว <coughs> จำนวนเพิ่มอีกหนึ่งท่านใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แจ้งมาก่อน <laughs> มีไหมครับหรือว่าลงในนี้หมดแล้ว เมื่อกี้มี2ท่าน ครับ ครับตอนนี้จำนวนผู้ ลงมติเข้าประชุมทั้งหมดนะครับ490นะครับ เห็นด้วย310บวก1นะครับ เป็น311นะครับ ไม่เห็นด้วย176บวก1เป็น177ครับ งดออกเสียง4นะครับ เพราะฉะนั้น ผลการ <coughs> ลงมติในครั้งนี้ เสียงรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นะครับ ต่อไปก็